สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนั่นนะครับผมผู้เกมทำในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Hardcore กันเนาะ กด play เลยแล้วก็ create world ใหม่ โอเคนะไม่ได้ create new world โอเคนะครับ พร้อมแล้ว เข้ามาเลย Minecraft Hardcore ของเรา เกมคลิป part 2จริงก็ part 1เลยแหละ แต่ว่า มันมีเปิดอะไรไหมครับ Bedrock นะ ไปกันเลย เราโหลดเร็วหน่อยสิ อย่าช้า รออยู่นะ แต่ถ้ามันคงสูงเกินไปหรือเปล่าภูเขาอะ คอย loading โอเคได้แล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย โชคร้าย โอ้ยโชคดี นึกว่าจะตายใน part แรกซะแล้ว ดูมาเกิดอะไรในน้ำเนี่ย โอ้แต่ว่าอย่างนั้นก็โชคดีเจอหมู่บ้าน หมู่บ้าน ดูของก่อนดีกว่า มันดูแหลกๆอะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตัวเกมผมหรือเปล่านะ แหลกใช้ได้เลยอะ มีเตียงมาแล้วอย่างน้อยก็สามารถนอนได้แต่ก็จะได้ของ โหหมู่บ้านนี้มันมีอะไรเยอะเกินไปปะเนี่ยถึงแหลกมาก ไหน ทุบโลทิ้งมัน ออกมา เอาดูลงมาเลย มันไม่กลัวตาย แต่ถ้าเราตายเราก็จะจบซีรีส์นี้เลยอะ เอาคือ Minecraft Hardcore นั่นเอง ผมไม่เคยเล่น Minecraft Hardcore มาก่อนเลยนะเนี่ย ผมจะตายหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอ เก็บแบบนึง NPC ไอ้วิลเลจเจอร์นั่นแหละผมชอบเรียกติดปากว่า NPC เดี๋ยวขอกล่องแบบนึงไม่มี แมวก็เยอะจริงๆ ผมขอ ทำการถ้ามีเสียงอะไรก็ขอกราบผมไปนะแต่ว่าตอนนี้ผมขอ อนุญาต ปิดเสียงไว้เลยแล้วกันนะมีแต่เสียงไก่มีแต่เสียงอะไรก็ไม่รู้ บาเร็วด้วยมีโต๊ะครับฟรี เดี๋ยวขอไปตัดไม้แป๊บนึง ตัดตรงนี้นี่แหละ <laughs> ผมใจร้าย จุ๊บจุ๊บนั่นแหละนะ ก็จะตรงนี้แหละตัดไปเถอะ โต๊ะครับเรามีแล้วเราไปขุดตัวนั้นมาโอเคไม่ต้องครับโต๊ะครับ วันนี้จะวางซะหน่อยมันดูแหลกๆไปทุกอย่างเลยนะเนี่ย โอเคได้ตัวครับ ทำอุปกรณ์ มี ดาบขวาน pickaxe พลั่ว แล้วก็โดตัวครับนะแล้วขอ โอเคพร้อมแล้ว โอ้นกออกยังไงเนี่ยโอเคประมาณนี้นะ ไม่น่าจะมีของให้โดแล้วเนาะ ดูอาจมีเอ้ยมีโต๊ะอะไรนะ Smithing table ใช้ได้คุณเนี่ย เดี๋ยวว่าขวาน เอาขวานคุณเร็วมากโอเค ไปกัน ผู้น้ำถือ trident เราตายเพราะมันไม่เนี่ยผมเคยเล่นไหมครับ hardcore เนี่ยมาแล้วผมตายเพราะไอ้ผู้น้ำถือ trident นี่แหละ เฮ้ยผู้น้ำธรรมดาแกก็อย่ามายุ่งกับฉัน ขึ้นมาไปเลย ผู้น้ำถือ trident ก็อยากได้อะแต่ว่า แบบ อ่ะจะลองไหม ก็มาดิครับผู้น้ำเราเดินไปก่อนนะไอ้ดาวก็อี เดินไปหามันก่อนนะ ถ้าเกมนี้มันมีชุดเกราะไม้ก็ดีนะแต่ว่า ไอ้ดาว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 เขาตายแล้วได้ trident ไหมไม่ได้ฮะ ผมเล่นโหมดหาจุดได้ไงทำไมมัน ค่ายากจังเลย บุกเข้าป่าแล้วดีกว่า sweet berry เก็บซะหน่อย เก็บซะหน่อย sweet berry เก็บซะหน่อย โอเค ไปเอา sugar cane ด้วย ไปเอาอ้อนนั่นแหละ นะคุณดู จูบจูบ ไม่ต้องการฆ่าแกะแล้วเนื่องจากเรามีเตียงแล้ว รู้ว่าเราไม่ต้องโดนเลยมากๆ นี่อย่าบอกนะว่าเป็นถ้ำน่ะที่ทำจากน้ำต้องโดดลงไปก่อนได้ไหม จริงด้วย โอ้โห ถ้าเป็นทางขาดแบบนี้เราจะขึ้นไปได้ไงเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ไม่อมไทก้า ตัดไม้สปรูตก่อน คนนี้พอเราไม่เอาเยอะ ถึง-64เลยทุกคน พอถึง-64แล้วก็เพิ่มเป็น320ความสูงสุด เอ๊ะแต่เห็นเหมือนซอมบี้พัดมันเผาไหม้อย่างนี้ แต่ฝันมั้งเดี๋ยวขอ แป๊บนึงนะ ต้นไม้อันนี้เก็บไปด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในอมนานแล้วก็เก็บไปปลูกที่บ้าน แต่ก็มีหลายต้นอยู่นะ แบบจะได้ใช้ไม้ทุกชนิด ว่าไงนะเกือบตกหลุมเลย เบอรี่ขอเก็บหน่อย จุบจุบจุบ เหมือนเขาน่าใช่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ปะหรือไม่ใช่ แต่ใช่แต่มันไม่ใช่ทุกคน ไงหมา น้องหมาน่ารัก โอ้โหสวีทเบอร์รี่ตอนนั้นเพียบเลยเป็นดงเลยอะทุกคน ไปกัน นี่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 โอ้ยเจ็บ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 จ้องกดจ้องกดจ้องก็ไม่ช่วยอะไร เสียงตายตั้งแต่ EP แรกไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าผมหยุดเล่นไหมไอ้เวคาพัดคอไปก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะผมตาย จะพยายามไม่ให้ตัวเองตายแต่ว่า ออกเดินทางก่อนหา ที่อยู่ที่เหมาะสมสำหรับเรา นี่จะหินแล้ว ทำดาบหินแป๊บนึง ที่เราควรทำคือดาบ กับขวานที่คุณเคยทำทีหลัง เพราะว่าเราจะได้ ทำ ดาบได้เพื่อสู้กับ monster หิวด้วย sweet berry มา ไปง่ำ โอเคเอาอีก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  โอ้ยไม่ครับ ตายไหมเนี่ย Oh my god Oh my god เกือบตายซะแล้ว โอ้โห ผมดาบแป๊บนึงโอเค อย่างนั้นก็มีดาบไปสู้กับ monster ตอนกลางคืนแล้ว โอเค จุ๊บ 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 จุ๊บโอเค เฮ้ย งอกเร็วจังเลย นี่ sweet berry เบอร์รี่ชุ่มฉ่ำหวาน โอเค นี่อะไรแหละ อ๋อขอหน่อยสักอันชอบชอบชอบอร่อยดี จะกิน sweet berry นี่แหละ ในซีซั่นนี้ ถ้าเกิดเราอาศัยอยู่ในป่านี้เขาจะกิน sweet berry แต่ถ้าไม่อาศัยที่ป่าอื่นเราก็ยังกิน sweet berry เหมือนเดิมเพราะเราไปปลูกที่นั่นได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเป็นเท่านี้นะครับ ใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปนะครับ บ๊ายบาย